อ่าเด็กๆจ๋าเด็กๆจ๋า อ่าวันนี้คุณครูมีขนมมาแจกนะคะ ให้หยิบไปได้เลยลูก วันนี้เราทำบุญกันนะคะ และนมหนึ่งกล่องจะเอานมอะไรหยิบได้เลย อ่ะ
ไปตาล้าง
หยิบได้เลยลูก
โอ้เอ็งคือ มันลง
อ้าว หมดเวลาแล้วนะเลือกนานเนี่ย ยังไม่ต้องแกะกินนะลูกเอาไปกินที่บ้านนะคะ ใส่กระเป๋าเลยเอาไปกินที่บ้านอย่าลืมเอาหยิบมากินด้วย
เอ้ย อันนี้ไม่เหมือน
นมด้วยลูกนมด้วยลูกปาล์ม เอาไปสิ เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เบียดโอ้โห อารมณ์พัง
ครับ ครับ
ไปค่ะ